สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง เช้าเช้าวันอังคารพี่น้องจ๋า9 โมง9 โมงครึ่งพี่น้อง วันนี้ยายก็ จะต้อง ไปหาหมอพี่น้อง เพื่อ ไปตรวจแขนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายายไทยน่ะ ยังต้องอยู่ในความดูแลของหมออยู่พี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนหนาว นี่คือบรรยากาศนะพี่น้อง <laughs> เงียบเงียบ ช่วงเช้าๆมันมีคนมาเดินพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บ มีเดินก็ผ้าปิดปากหน่อยเพราะว่าเขาเอาหมามาจูงกัน เอาหมามาจูง แล้วก็มันก็มืด มันฝนมันตกพี่น้อง ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืน แต่ไม่ติดลบนะพี่น้องนะ อยู่ในระดับที่1 องศา ไม่ติดลบ แต่เย็น นี่ถือว่าเป็นปกตินะพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นปกติ1 องศา ไม่เย็นแต่ก็โอเคค่ะพี่น้อง หมายถึงยายจะพูดถึงว่าไปหมอทำไม คือว่า ขอให้มีคนเขาฝากลงหน่อย ได้พูด คือว่าหมอน่ะเขายังต้องตรวจ ระดับแขนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ยายไปทำกายภาพมาอะไรอย่างเงี้ย จากกี่วัน หมอเขาก็จะนัดตรวจอีกทีหนึ่ง ประมาณ4-3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้เราไปตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อว่า เขาเรียกอะไรอะ ว่าอยู่ในระดับไหน เจ็บไหม ไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้พี่น้อง เบิ้งเดี๋ยวดู ไม่มีรถ ทางนี้ก็ไปบ้านยายได้นะพี่น้อง ยายเคยลงคลิปให้ดูแล้วช่วงที่หิมะตกเยอะๆเนาะ ให้ปรับระดับ คือว่าแขนเนี่ย ไปถึงไหนมายังไงคือว่าจะป่วยต่อไปไหม อะไรประมาณนี้พี่น้อง ทีนี้เขาก็จะต้องมา ดูผลการประเมินนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมาอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่า หมอที่นี่เขาสื่อสารกันถึงกันหมดนะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราไปทำไหมเราไปนวดจริงไหม เขาเข้มพี่น้องที่นี่น่ะ เพราะว่า ไม่ได้จ่ายตังค์อะเนาะมันก็เป็นธรรมดา คือเขา มีคนมาก็ปิดปากหน่อย เด็กไปโรงเรียนกันพี่น้อง เขาก็ต้องตรวจดูว่า เราได้ทำตามโปรแกรมเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ เขาก็จะบอกว่า เออคุณยาย ป่วยต่อไปอีกนะอะไรประมาณนี้พี่น้อง แต่ถ้าเขาเห็นว่าเรา แข็งแรง ยายก็จะได้ไปทำงาน มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของหมอเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาจะให้เรา อยู่บ้านหรือว่าเขาจะให้เราไปทำงาน ถนนใหญ่ก็ต้องดูรถพี่น้อง เขาก็จะให้ ในดุลพินิจพี่น้อง นี่คือถนนใหญ่พี่น้อง จาก คุณหมอประจำตัวก็ไม่ไกลจากบ้านพี่น้อง เดินก็10 นาทีเดินเล่นๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่ไกลค่ะ เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยมันต้องมีหมอประจำตัว ของใครของมันพี่น้อง ว่าเราจะเลือกหมอตรงไหน ใกล้บ้านไกลบ้าน คือเราจะมีหมอประจำ หมอประจำตรวจปุ๊บ ว่าเราจะผ่าตัดเขาก็ส่งเราไปหาหมอที่ผ่าตัดในโรงพยาบาลใหญ่ อย่างที่เขาส่งยายไปเนี่ย เขาก็ ถ้าเรานวด เขาก็จะส่งไปที่ คลินิกที่ใกล้บ้านโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะพี่น้อง เราก็มีใกล้บ้านอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ส่วนที่นี่ก็ น็อกดาวน์ไป จนถึงวันที่10 มีนาพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในโรงเรียน ก็ใส่ซะหน่อย เขาจะน็อกดาวน์ไปถึงวันที่10 มีนา แต่ข่าวว่า วันที่1เนี่ย อาจจะมี การปลดล็อกนิดๆหน่อยๆ ตามข่าวนะ จะเป็นวิชาชีพอะไรบ้าง เราก็ต้องมาดูพี่น้อง ว่าอะไรจะเปิดทำการบ้าง ต้องดูวันที่1แต่ที่แน่ๆนะร้านทำผมเปิดวันที่1 มีนาพี่น้อง แต่อย่างอื่นยายไม่รู้ ต้องรอฟัง ประกาศทุกระยะพี่น้องช่วงเนี้ย ในแฟรงก์เฟิร์ต เพราะเดี๋ยวนี้เขาคุมเข้มมาก เข้มทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เข้มหมด ทุกอย่างต้องอยู่ในระบบ ระบบ ต้องทำตามกฎ ที่ ทางการสั่งมาพี่น้อง อันนี้ยายเดินข้าม โรงเรียนพี่น้องเข้ามาในโรงเรียน เป็นทางลัดนะ ก็ต้องทำตามกฎเนาะพี่น้องนะเราอยู่แบบนี้ น้องดูเด็กขนาดในโรงเรียนนะเสียงเด็ก เงียบเงียบ ไม่มีคนก็เอาผ้าลง เดี๋ยวข้ามไปอีก ถนนดูคนพี่น้อง คือมันเงียบจริงๆ <coughs> ลินดาก็จะเดินไปสุดนู้น เดิน สุดไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้อง ชีวิตเมื่อไหร่มันจะเลิก หมดไปสักทีก็ไม่รู้พี่น้องเอ้ย ยายไทยตอนนี้ก็ บอกได้อย่างเดียวก็คืออยากกลับบ้านกลับประเทศไทยแล้ว1 ปีเต็มๆที่ไม่ได้กลับ ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่โควิดลงมาอาละวาดพี่น้อง นี่คือถนน ที่ยาย เดินไปหาคุณหมอพี่น้อง คนไหนที่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านพี่น้อง ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า เห็นข้างหลังด้วย คนไหนทำงานก็ทำงานไป คนไหนไม่ได้ทำงานก็อยู่บ้านเมาะๆแม่ๆพี่น้อง ตาม กฎเนาะ ตามกฎ บ้านกฎเมืองพี่น้อง ไอ้ที่ป่วยก็ป่วยไป ไอ้ที่อยู่บ้านก็อยู่ไปพี่น้อง นี่คือรอบ หมู่บ้าน หมู่บ้านที่ยายอยู่มันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ติดกับสนามบินแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่า จะเดินไป จะขี่รถไปจากบ้านไปสนามบินเนี่ยมันไม่ไกลกัน ถ้านั่งรถไฟไปนะพี่น้องใช้เวลา3 นาทีเอง เพราะมันอยู่ติดสนามบิน ถ้ามีรถส่วนตัวไปก็แป๊บเดียว หรือจะขี่จักรยานไปก็ได้ แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว ไม่ค่อยมีคน แล้วก็ไม่ได้ทำงานช่วงโควิดด้วยเนาะ แกก็เลยไม่ได้ไปไหนอะไรประมาณนี้พี่น้อง ก็อยู่ต่อไป ยายไทยก็ได้แต่ภาวนาว่าวันไหนมันจะหายสำหรับแขนนะยายก็อยากจะไปทำงาน พูดกันแล้วตามภาษาแล้วจริงๆก็อยากไปทำงานพี่น้อง แต่ในเมื่อแขนไม่แข็งแรงเราไปทำงานก็ไม่มีประโยชน์พี่น้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวก็เจ็บอีกก็กลับมาป่วยอีก มันไม่คุ้มค่า ไหนจะป่วยแล้วก็ป่วย ให้มันหายดี แล้วเราก็ค่อยไปทำงานหน้าที่ของเราเนาะ ยายก็แต่ภาวนา ก็คือมาตามนัดหมออะมาให้ตรงพี่น้อง มาให้หมอนัดหมออะไรตรวจอะไรเราก็มาตามที่เขาบอกทุกอย่าง เพื่อที่จะไม่พลาดเนาะตอนนี้ก็เดินมา มันจะเป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเราก็ปิดซะหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าเอารอข้ามถนนก็ต้องใจเย็นๆคนไม่มีก็เอาผ้าออก มองซ้ายมองขวา เป็นทางแยกพี่น้องก็ยังว่านั่นแหละพี่น้อง สู้ไหมเราก็ต้องสู้แล้วเนาะพี่น้องมาถึงอย่างนี้แล้วเนาะสู้ไปพี่น้องอยู่เมาะๆแม่ๆไปก่อน มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งอะที่มันจะต้องกลับมาเป็นเหมือนปกติ สักวันหนึ่งแต่ไม่รู้วันไหนแค่นั้นเองเออผ้าลง นี่เดินจากบ้านมาหาหมอพี่น้อง นี่ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ซื้อขนมปังนี่คือข้างหลังเขาพี่น้อง ข้างหมอซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านมันก็ไม่ไกลกันนะพี่น้อง ก็เมื่อก่อนตอนดีๆก็ขี่จักรยานนะพี่น้องแป๊บเดียว แต่ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะเดินดีกว่าพี่น้อง เพราะบางทีถนนมันก็ลื่น ลื่นยังไม่พอนะ อันตรายอีกต่างหากพี่น้อง เพราะบางทีรถคันหน้าก็เบรกไม่ทัน ถ้าลื่นถลายถลมาหาเราอีกก็จะเป็นเหตุอีกเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดินเอา มันไม่ได้ไกลเป็นร้อยๆกิโลพี่น้อง ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวด้วย ใช่ปะพี่น้องดูแลรักษาตัวเองเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้คุยกันยาวหน่อยพี่น้อง คุยกันเรื่องหมอ <laughs> คุยกันเรื่องมาหาหมอ <sighs> เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องทุกท่าน เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋า สู้ๆ ไปกับยายไทยๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องขา ใครที่เข้ามาแล้วฝากสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยเด้อ ขอบพระคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายไทยๆ นะเด้อพี่น้อง เข้ามา เข้ามาเบิ่งโลดพี่น้อง ไม่ชอบก็กด รักก็กดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้อง ที่อยู่เคียงข้างกับยายไทยๆ มา ขอบพระคุณค่ะ เราก็จะสู้กันต่อไปพี่น้อง คลิปนี้จะยาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเดิน พามาเดินมาหาคุณหมอ เป็นเพื่อนยายมาหาหมอพี่น้อง นี่คือ เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง เดินเหมือนหมู่บ้านจัดสรรอะไรประมาณเนี้ย ส่วนคุณหมอที่เป็นประจำตัวยายเนี่ยพี่น้อง ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็คือคลินิก ถ้าเปรียบนะ เป็นคลินิกที่เราไปหา แต่ที่นี่ก็เรียกว่า คุณหมอส่วนตัว พี่น้อง นี่เราถึงแล้วพี่น้อง นี่คือตึกสีเขียว สีฟ้าเนี่ยพี่น้อง นี่คือตึกคุณหมอประจำตัวคุณยาย ที่เราจะต้องมาหาเขาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยายจะต้องมาหา ตอนนี้ก็รอคิวพี่น้อง รอคิวอยู่หน้าโรงพยาบาล จะนั่งรอคิวพี่น้อง เพราะตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาคิว ยายจะเดินก่อน 5 นาที เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนั่งรอคิวเขาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า ถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต ยายจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เพราะข้างในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายไทยๆ ด้วยนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู ว่าคุณหมอเขาจะว่ายังไงกับยายไทยๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ